In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد خاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาและความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกท่าน อัลฮัมดุลิลละห์ ห้องสมุดพูดได้ก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ ชมและท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง เมื่อตอนที่แล้ว ผมได้นำประเด็น ที่ว่า เราจะถือศีลอดอย่างไรให้เกิดการตักวา ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตามเป้าหมายที่พระองค์ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอาน ละอัลละกุมตัตตะกูล เพื่อที่พวกเจ้าจะได้เกิดความ ยำเกรงหรือสำรวมตนต่ออัลลอฮฺ ผมได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายเพราะว่า ให้เราได้ใช้อวัยวะทุกส่วน ในการที่เรา ถือศีลอดไปพร้อมๆกัน กับการงดในเรื่องของอาหาร งดในเรื่องของเครื่องดื่ม งดในเรื่องของอวัยวะที่เป็นปาก นะครับ ก็คือมีอวัยวะที่เป็นมือเป็นหูเป็นตา แล้วก็ในเรื่องของ อวัยวะส่วนอื่นๆนั้นก็ให้ถือศีลอดไปพร้อมๆกัน แล้วก็ในเมื่อไปพร้อมกันอย่างนั้นแล้วแน่นอนแล้วเกิดมันก็จะทำให้เกิดความยำเกรง ทีนี้ การที่เราจะใช้อวัยวะทุกส่วน ในร่างกายของเรารวมกันไปพร้อมๆกันในการกระทำความดีเนี่ย มีอะไรอีกนะครับ ก็อยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ให้เราเนี่ย ได้ทำการละหมาดในยามค่ำคืน เพราะว่า ละหมาดปกติโดย ที่เราได้ปฏิบัติกันทุกวันเนี่ยนะครับ อะกิมิสศอลาห์อินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาอิวัลมุนกัร เจ้าจงดำรงการละหมาด แท้จริงการละหมาดนั้นยับยั้งความชั่วช้าเลวทรามได้ นะครับ นี่ก็คือละหมาด ห้าเวลาที่เราทำเนี่ยอัลลอฮ์ก็ให้การละหมาดเนี่ยยับยั้งความชั่ว นะครับ ในเมื่อว่าละหมาด อัลลอฮ์ได้ ให้เราได้ยับยั้งความชั่วก็คือหมายความว่า เราเคยกระทำความชั่วเราหันมาละหมาดอย่างถูกต้องอย่าง ละเอียดถี่ถ้วนทำด้วยความอิคลาสทำความ ทำโดยโดยโดยที่ว่า เป็นไปตามกฎทุกอย่างเงื่อนไขทุกอย่าง อันนี้แหละอัลลอฮ์ก็จะให้ เรานี่ได้ หันห่างออกจากความชั่วก็คืองดระงับความชั่วได้ แล้วก็มาละหมาดในยามค่ำคืนอีก ละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ย มีผลอย่างไรที่เราจะต้องเข้าไปทำเนี่ยนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวไว้ว่า มันกอมารอมฎอนอีมานัมวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิ ผู้ใดที่ได้ ละหมาดในเดือนรอมฎอน ด้วยกับความศรัทธาและหวังผลตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา โทษทันต่างๆของเขาที่แล้วมาก็จะถูกอภัยโทษ นี่แหละครับ เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า ใครก็ตาม ที่ละหมาดในยามค่ำคืนก็คือที่เราเรียกกันว่ากิยามุเลนหรือว่า จะละหมาดตะฮัจญุดละหมาดในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับละหมาดตะเราะเวียห์ที่เรา นิยมเรียกกันนะครับ ถ้าเราละหมาดกันแล้วนี่นะครับแน่นอนเหลือเกินอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้กับเรา ในเมื่อเป็นเช่นนี้เท่ากับเราเนี่ยนะครับ โทษของเราก็จะลดลงสอง ทำให้เรานี่ได้ยอมรับคนที่ไปละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยนะครับ ถ้าว่าตัวเองยอมรับว่าตัวเองเนี่ยมีบาป พอไปทำหวังความโปรดปรานจากอัลลอฮ์หวังในความเมตตาจากอัลลอฮ์ในการที่พระองค์จะทรงอภัยโทษให้ ฉะนั้นคนเราเนี่ยนะครับถ้าหากว่าไม่ยอมไปละหมาด แต่ในช่วงที่มีเหตุการณ์ โควิดเนี่ยนะครับ เกิดขึ้นนี่นะครับ โควิด สิบเก้า เนี่ย เราก็คงจะละหมาดกันที่บ้าน แล้วก็ต่างคนก็ต่างละหมาดกันไป อันนี้ก็ถือว่าได้เช่นเดียวกันผลบุญนะครับ อันนี้ก็ถือว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงยกโทษเช่นเดียวกันนะครับ ก็เรามีความจำเป็นที่ไม่สามารถที่จะไปรวมตัวกันได้จะทำให้โรคติดต่อหรือว่า ส่งต่อคนคนต่อคนได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องไม่ไม่เข้าใกล้กันเราไม่ไปรวมชุมนุมกันนะครับ ฉะนั้นเราก็ละหมาดในยามค่ำคืน ฉะนั้นคนที่ไม่ละหมาดในยามค่ำคืนไม่ละหมาดตะเราะเวียห์เนี่ยแสดงว่าเขาไม่มีบาปหรืออย่างไร ถ้าเรา จะบอกกับใครสักคนหนึ่งว่าที่คุณเนี่ยไม่ละหมาดเนี่ย แสดงว่าคุณนี่ไม่มีบาปเลยกันนั่นเลย เรายอมรับนะครับเราเป็นคนที่มีบาปไม่มากก็น้อย เพราะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี้ได้กล่าว ยืนยันไว้แล้ว กุลลุบะนีอาดัมคอตอวะคอยรุลคอตออีนัตตะวาบูน มนุษย์ทุกคนนะครับลูกหลานของนบีอาดัมเนี่ยนะครับก็คือมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีความผิด และคนที่มีความผิดที่ดีที่สุดนั่นคือคนที่กลับเนื้อกลับตัว ฉะนั้นในเมื่อเรามีความผิดแล้ว เราก็กลับเนื้อกลับตัวเตาบะห์ต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็การที่เราไปละหมาดในยามค่ำคืนนี้ก็เป็นข้อปฏิบัติอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการที่เราได้ ปฏิบัติไปแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทรงอภัยโทษให้กับเรา แล้วก็ วะกานะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฮยีลายาลียรอมฎอน แล้วก็ปรากฏว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย เป็นผู้ที่ทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นในเดือนรอมฎอนก็หมายความว่า ในค่ำคืนรอมฎอนนี่เป็นเรื่องที่ เอ่อเขาเรียกว่าเป็นเรื่องที่มีชีวิตชีวามีการกระตือรือร้นทุกคนนี่ เอ่อขมักเขม้นในเรื่องของการที่จะทำอามัลอิบาดะห์ในเรื่องการที่จะละหมาดนะครับนะครับท่านนบีของเรานั้นก็ได้เคยทำอย่างนั้น วะอิซากานัลอัชรุลอาวาคิรุไอกอซออะฮละฮู ในเมื่อปรากฏว่าถึง ในสิบ เอาวันสิบคืนสุดท้ายนะครับสิบคืนสุดท้าย ก็เหลือเหลืออีก ยี่สิบเก้าหรือสามสิบวันนั้นในการถือศีลอดเนี่ยนะครับ ในเมื่อว่าถึงสิบคืนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ ไอโกซออะละฮูท่านนบีของเราเนี่ยก็ได้เรียก บรรดาสมาชิกในครอบครัวในบ้านเนี่ยนะครับตื่นขึ้น มีการกระตือรือร้นนะครับ วะกุลละซอกีรินวะกะบีริน อยู่ตีกุศลา ทั้งไปทั้งเด็กและทั้งผู้ใหญ่นี่ก็คือหมายถึงว่าให้มาทำการละหมาดนะครับ ก็คือจะมีการละหมาดมีการ จริงจังกันในเรื่องของการที่ทำอามัลอิบาดะห์ นี่แหละครับท่านพี่น้องทั้งหลาย การที่เราได้ ก้มกราบสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในละหมาดสุนนะห์ต่างๆนั้น มันก็จะเป็นภาคผลในการที่จะเป็นเสบียงให้กับเราในวันกิยามะห์ นอกเหนือจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเพิ่มผลบุญให้กับเราในการที่เรารักษาในเรื่องการถือศีลอด นะครับในตอนกลางวันนะครับอัลลอฮ์ก็จะให้ผลบุญมากมาย แล้วพระองค์ก็ยังจะอภัยโทษให้กับเรา ลดโทษให้กับเราในเรื่องที่เรามาละหมาดในยามค่ำคืนอีกสรุปแล้วว่าในช่วงของรอมฎอนนี่นะครับ ถือศีลอดเกิดความยำเกรง ละหมาดห้าเวลาอัลลอฮ์ จะให้ยับยั้งจากความชั่ว และละหมาดในยามค่ำคืน อัลลอฮ์ก็จะลดโทษได้อีกถามว่า สิ่งต่างๆที่เราทำไปเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ตอบแทนให้กับเรานั้นน่ะมากมายก่ายกองเหลือเกิน ฉะนั้นในเดือนรอมฎอนนี่เหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นผลดีกับตัวเรานั้นมากองอยู่หน้าบ้าน เหมือนกับอยู่ในเรือลำใหญ่หรือในรถบรรทุกคันใหญ่มาจอดหน้าบ้านเรา แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ย ลงไปเอานะครับ ไปกอบโกยเอาจะเอามากเท่าไหร่เอาให้เต็มที่เพื่อที่จะได้เป็นเสบียงไปในวันเกียรมะ แต่แล้ว บางคนก็ปล่อยให้ สิ่งที่พระองค์ประทานให้โดยการที่ใส่รถมาจอดหน้าบ้านเนี่ยนะครับ ก็ไม่ไม่สนใจ แต่จะไปสนใจตอนที่รถถอยออกไปแล้ว พอรถถอยออกไปแล้วเอาไม่ได้แล้วเห็นรถไม่ไหวนะครับ ก็เรียกหรือว่าต้องการอยากจะได้บางทีก็ไม่ทันแล้วนะครับมันเป็นเรื่องที่ ไกลเกินตัวไปแล้ว ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลาย สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรง ให้ประทานให้กับเรานั้นนะ อยู่ในเดือนรอมฎอนเนี่ยเหมือนกับมาอยู่รอบตัวเราเลยนะครับจะหยิบจะฉวยในเรื่องของเสบียงอะไรเนี่ยเอาไว้ให้มากมาย แล้วก็เสบียงแต่ละอย่างนี่นะครับ มัน เราพิจารณาดูแล้ว มันเป็นผลดี ทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ด้วย ในอาคิเราะห์นั้นอัลลอฮ์จะตอบแทนอย่างมากมายถือว่าเป็นเสบียงในการที่เราจะไปอยู่อย่างไม่มีวันกลับมา ในโลกนี้ นะครับเราจะเดินทางไปไหนมาไหนเพียงสี่วันห้าวัน หรือว่า ยี่สิบวันสามสิบวัน เราเตรียมเสบียงกันมากมายก่ายกอง ทั้งทรัพย์สินเงินทองทั้งอะไรต่อมีอะไรทั้งอาหาร คาอาหารแห้งอาหารต่างๆแล้วก็ติดไป เพื่อที่เราจะได้ไปใช้จ่ายหรือไปบริโภค ในช่วงที่เราเดินทางไป หรือเราไปพักข้างหน้า แต่นั่นเพียงไม่กี่วันเรากลับมา แต่นี่เราไปในวันอาคิเราะห์นี่เราไปอย่างไม่มีวันกลับและไปอยู่อย่างตลอด แต่เราไม่มีเสบียงอะไรไปเลย เสบียงที่อัลลอฮ์จะให้มาอย่างมากมายในช่วงเดือนรอมฎอนเราก็ยิ่ง หันหลังให้ไม่สนใจอีกไม่ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ ถือศีลอด ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะเป็นผู้ที่ให้เกิดความยำเกรง ให้มีหัวใจที่ผูกมัดกับพระองค์ทำแต่เรื่องดีแสดงออกในเรื่องที่ถูกต้องเราก็ไม่ทำ แล้วก็ละหมาดอัลลอฮฺจะยับยั้งความชั่วให้ให้ละหมาดยับยั้งความชั่วนะครับเราก็ไม่ทำ ละหมาดในยามค่ำคืนที่อัลลอฮฺจะทรง อภัยโทษให้เราก็ไม่ทำสรุปแล้วว่าของดีรอบตัวเรา แต่เรากลับปัดออกไปหมด เมื่อปัดออกไปแล้ว เราพร้อมที่จะเดินตัวเปล่าไปในวันกิยามะห์กันนั้นหรือ ตรงนี้แหละครับสำคัญมากไม่ใช่ว่าเราไม่เก็บอะไรไปเลยเราพร้อมที่จะเดินตัวเปล่าคิดว่าตัวเปล่าไม่มีอะไรที่ติดตัวไปเลยไปถึงในวันกิยามะห์ ไปจนกระทั่งว่าถูกสอบสวนนั้นเราจะเอาอะไรที่เสนอต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามีอะไรบ้างที่เมื่อพระองค์ให้มาลาอิกะฮ์มาสอบสวนเรานั้น เราจะตอบอย่างไร นะครับเรื่องหน้าที่ของเราในโลกนี้ เรื่องข้อปฏิบัติต่างๆในเดือนรอมฎอน ไม่ใช่ว่าพระองค์ไม่ได้ให้ให้มาอย่างมากมายว่าจะให้เรานี่นำสิ่งนั้นไปนำสิ่งนี้ไปนะครับฉะนั้น เราอยู่มาเถียงกันเลยนะครับว่าใครจะละหมาด แปดหรือว่ายี่สิบ อะไรทำนองนั้นแต่เรามาเถียงกันก่อนว่าเราเนี่ย ศึกษาหาข้อมูลข้อเท็จจริงเรามาศึกษากันก่อนแล้วค่อยมาเถียงกันบางคนก็เถียงกันก่อนโดยยังไม่ศึกษาอะไรเลยไม่รู้ว่าอะไรมาจากไหนไม่รู้ว่าอะไรเป็นของถูกไม่ถูกเรายังไม่ได้ศึกษาก็เถียงกันก่อนพวกเรามักจะเป็นอย่างนั้นคือชอบทะเลาะกันก่อนแล้วก็หาเรื่องทีหลังนะครับคนเราต้องมีเรื่องกันก่อนนะครับถึงจะทะเลาะกันนั้นมันสมเหตุสมผลนะครับ ในเมื่อว่า มีเรื่องแล้ว เขาบอกว่าที่มันทะเลาะกันเนี่ยเพราะมันมีเรื่องกัน มีเรื่องแล้วก็ทะเลาะกันถึงจะถูกต้องไม่ใช่ทะเลาะกันก่อนนะครับทะเลาะกัน ตีรันฟันแทงกันก่อนแล้วก็เพิ่งจะมาหาว่าเอ๊ะมันเรื่องอะไรกันที่เราตีรันฟันแทงกันอันนี้เขาเรียกคนที่ขาดสตินะครับ ฉะนั้นบรรดาพี่น้องทั้งหลายรอมฎอนนี่นะครับเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดปรานบ่าวของพระองค์เพราะว่า ผู้ที่มีความศรัทธาเท่านั้น ที่จะได้รับ ผลต่างๆเหล่านี้นะครับ ฉะนั้นในเรื่องของการที่จะถือศีลอด ในตอนกลางวันก็ดีเรื่องของการละหมาดในยามค่ำคืนก็ดี นะครับเรื่องอะไรต่อมีอะไรอีกมากมายหลายประการในข้อปฏิบัติเนี่ยนะครับอัลลอฮ์เรียกเฉพาะผู้ที่มีความศรัทธาเท่านั้น ฉะนั้นในเรื่องอย่างนี้ก็อยากจะได้นำเรียนกับท่านทั้งหลายว่า ขอให้เราทุกคนนั้นหันมามองในหน้าที่ที่พระองค์ได้บอกเอาไว้ เมื่อเราได้ปฏิบัติอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วไปในวันกิยามะห์เราก็มีเสบียงในการที่เราจะไปอยู่อย่างไม่กลับมาเพราะว่า โลกดุนยานี้เป็นโลกแห่งการกระทำเราจะทำในสิ่งที่ดีก็รีบทำนะครับในโลกนี้เท่านั้นนะครับ เพราะว่าโลกนี้เป็นโลกแห่งการกระทำ ไปในวันอาคิเราะห์นั้นเป็นโลกแห่งการสอบสวนไม่มีการกระทำใดๆ ฉะนั้นพระองค์จะสอบสวนอย่างเดียวว่าเราทำหน้าที่ของเราในโลกนี้อะไรบ้าง และการกระทำของเราในโลกนี้มีเรื่องเพิ่มผลบุญไหม มีเรื่องที่ ให้ลดโทษไหม ถ้ามีเรื่องให้ลดโทษไปถึงในวันอาคิเราะห์เราก็มีโทษน้อยลง และถ้าหากว่าเป็นเรื่องที่ทำไปแล้วเป็นเรื่องที่เพิ่มผลบุญไปในวันอาคิเราะห์เราก็มีผลบุญมากขึ้นและเราก็จะรับผลตอบแทนจากพระองค์ตามที่เราต้องการคือสวงสวรรค์นั่นเองนะครับบรรดาพี่น้องทั้งหลายก็อยากจะได้นำเรียนกับท่านว่าขอให้เราได้จริงจังในช่วงของเดือนรอมฎอนในข้อปฏิบัติเราจงอย่าเป็นคนที่มีความคิดที่ว่า เอาเพียง พอได้นะใครถามว่าเป็นไงถือศีลอดในปีนี้ก็พอได้ เราจงอย่าคิดเอาไปพอได้เราต้องคิดเอาเอาได้ให้พอเลยนะครับก็คือหมายว่าศีลอดให้เต็มที่ แล้วก็ ทำความดีอื่นๆละหมาดยามกลางคืนก็เอาให้จริงจังเหมือนอย่างที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานะครับ พอถึงในช่วงของเดือนรอมฎอนนี้ ท่านนบีของเราก็ มีชีวิตชีวา คือหมายความว่ากระฉับกระเฉง นะครับเราไม่ใช่เดือนรอมฎอนแล้วเราทำเป็นเป็นคนที่เหมือนกับว่า ตามภาษาชาวบ้านแถวบ้านผมเขาเรียกว่าทำตัวมันไก่กินหนังยางนะครับเดินไปก็ ไม่ไม่ไม่กระฉับกระเฉงอะไรเลยเดินไปข้างหน้าสามก้าวถอยหลังสองก้าวก็เหมือนกับเป็นโรคอย่างนั้น เป็นคนที่หงอยเหงา หรืออาจจะเป็นพานเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยเพราะว่า เข็ดกับเรื่องของเดือนรอมฎอนที่ต้องงดอาหารต้องอะไรไม่ใช่นะครับท่านนบีของเราเนี่ยนะครับยุฮีลายาลียารอมฎอน ก็หมายถึงว่าทำให้ยามค่ำคืนเดือนรอมฎอนนี่มีชีวิตชีวาตรงนี้คือ มีการทำความดีมีการละหมาดมีการอ่านอัลกุรอานมีอะไรมากมายทำเป็นเป็นเรื่องที่สำคัญสำคัญเป็นเรื่องที่เอามาปฏิบัติกันนะครับแต่ว่าคนในปัจจุบันนี้นะครับ ก็มีบางประเทศเนี่ย เขาอาจจะเกิดความเข้าใจผิดหรืออย่างไรไม่ทราบนะครับ พอในยามค่ำคืนเขาจะติดไฟติดอะไรต่างๆคือคำว่าทำให้เกิดมี ชีวิตชีวาในยามค่ำคืนของเดือนรอมฎอนตรงนี้นะครับ ก็ไม่ได้หมายความว่าทำให้เกิดแสงสว่างจุดพลุจุดอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอันนี้เพื่อให้เราได้เกิดความเข้าใจ หมายถึงว่ามีการรวมตัวกันมีการเรียก ลูกเต้าให้มาทำอามัลอิบาดะห์กัน ให้มันเกิดความคึกคักในเรื่องการกระทำความดีนี่ถึงจะเรียกว่าเป็นการที่ทำให้มีชีวิตชีวาในช่วงของเดือนรอมฎอนนะครับจึงขอนำเรียนกับท่านทั้งหลายว่าขอให้เรามีการละหมาดในยามค่ำคืนเพราะหลายๆที่ในช่วงที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของ โควิด หนึ่งเก้านี่นะครับเราก็ได้ทำกันเต็มที่นะครับอย่างไรก็ตามปีนี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้โรคภัยไข้เจ็บ โรคระบาดต่างๆเหล่านี้ได้ผ่านพ้นไปโดยรวดเร็วนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us. In the world, the wider world, Islam is here for us.